สวัสดีค่ะ อยู่กับช่องน้องมิ่งดัมซิ่งนะคะ สวัสดีทุกท่านเลยค่ะ โอ้ พี่แซค เขาเพิ่งทำทางมาใหม่นะทุกคน รถไถกำลังดันอยู่เลย สวัสดีช่วงเช้าค่ะ อื้อหือ ออกมาแล้วจ้า ตอนนี้ยังเข้าไปไม่ได้นะคะ เนี่ย แล้วไปได้ยัง มาเทตรงนี้เหรอ โอเค เทตรงนี้ด้วย เขาก็ทำทางอยู่นะคะ โอ้ คนขับรถไถจำเป็นตัวเนี่ย หลบรถก่อน อืม โอ้ กำลังเข้ามากันแล้วนะคะทุกคน อืม ไปค่ะ เรามาถึงแมคโครแล้วนะคะ เมื่อกี้เดินมาไม่ใช่อะไรหรอก เดินไปสวัสดีคุณลุงที่อยู่ซาเล้ง ว่าขี่รถมาแล้วก็สวัสดีด้วยด้วย แล้วก็ยิ้มให้ก่อน ยิ้มให้ แล้วก็เดินว่าสวัสดีค่ะ ถ้าไม่สวัสดีมันรู้สึกยังไงก็ไม่รู้ทุกคน มันจะแบบ มันจะแบบ ขัดใจยังไงก็ไม่รู้ มัน มัน เอ่อ มันยังไงอะ นะคะ ถึงแล้วค่ะ วันนี้ก็อยู่กับน้องน้ำเขียวอีกเช่นเคยนะคะ บ่อก็ใกล้ๆกันเลยค่ะ จากตอน บ่อที่แล้วก็อยู่ตรงนี้เองนะคะ โอ้โห ฝุ่นโนหนึ่ง นะ มารอกันแล้วค่ะอ้าวแล้วแล้วน้องมิงบ่ได้เล่นติ เฮ้อ ใส่อีพ่อไปใส่ พ่ออยู่ไหน คุณพ่อข้าพเจ้าอยู่ไหน เขารถไถเมื่อกี้อยู่ไหนแล้ว อืม อ่ะเดี๋ยวรอก่อนนะคะคุณปรัก นี่ก็จะประมาณนี้นะคะทุกคนมันเป็น สระเก่าแล้ว เขาก็มาทำใหม่ หรือยังไงเหรอ มาแล้วจ้า งานเหมาแล้วนะคะอันนี้ถึงคิวงานเหมาแล้ว หาไม่ใช่ก็ไม่ใช่ก็เป็นสระเก่า อย่าง ทางก็ แบบว่ามีไปเทตรงทางเยอะอยู่นะ แต่ว่าซ่อมทางที่มัน ชำรุดอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ระมัดระวังกันไป งานเหมาด้วยนะคะอัดเต็มกล่องแน่นอน แล้ว เจอทางแบบนี้นะคะ โอ้ พี่แซคดู วิ่งไปแล้วนะคะ โอเค โอ้ ไปแล้ว คุณพ่อขับรถไถยังไม่ขับรถดำค่ะ เดี๋ยวมิ่งลงก่อน ขึ้นก็ลำบากลงก็ลำบาก มันไม่มีที่เหยียบเดี๋ยวมันสไลด์ตกลงไป โอ้ ว่างก็เช็ดรถเลย สวัสดีค่ะ หกล้อดำกรีนกับน้องน้ำเขียว ชื่อช่างหมอเจาะกันเหลือเกิน เพราะเป็นสีเขียวเหมือน เอ่อ เป็นชื่อว่าเขียวเหมือนกัน ถ่ายรูปด้วยก่อน ที่สำคัญไม่ปิดกล้องนะ ถึงปิดกล้องอ่ะมันก็ถ่ายได้ แต่ว่าแบบไม่ปิดดีกว่า จะได้รู้ถึงความเออของมิ่ง ทุกคนคือช่วงเนี้ยมิ่งติดแบบนั้นดีดนิ้วอย่างนี้มาก แบบทำอะไรก็ดีดดีดอย่างเงี้ย ไม่รู้เป็นไร ทำตั้งแต่แรกปุ๊บมันติดเลยทุกคนติดมาสักพักแล้ว แล้วทีเนี้ยนิ้วมันก็แดง แดง สองนิ้วเนี่ย แต่ว่าตอนแรกมันไม่เจ็บนะ ตอนนี้มันเริ่มเจ็บแล้วทุกคน แต่ว่ามัน หยุดไม่ได้อะ รู้สึกไงไม่รู้อะ ยิ่งดังมันยิ่งรู้สึกแบบ เหมือน เหมือนเราท่องจังหวะเพลงอะทุกคน ยังไง <laughs> อ่าโอเค พอแล้วกับเรื่องไร้สาระ จริงจริงนะ ว่าสิว่า แลนยังไว โอ้ย พ่อวิ่งจะได้เรือวิ่งไหม คงแบบว่าขับรถไถต่ออีก รถไถต่อก่อนสักพักนะคะ แล้วคอย มาขับรถดำ ถ้ามิ่งขับดูทรงแล้วน่าจะไม่รอดนะคะ เพราะมิ่งขนาดขี่มอเตอร์ไซค์ทางแบบนี้มิ่งจะแบบ ตึ๊ดๆๆๆกว่าจะเข้ามาได้นะคะ ช่วงนี้รู้สึกว่ากล้องมันมืดๆ เนี่ยนะคะก็จะเป็น ตอน ตอนแรก อันเก่า กำลังเริ่มขุดใหม่นะคะ ใช่เหรอ ทำไมมันเยอะจัง ร้อนอ่ะ แบบมันมันมันอบอบ <laughs> แดดยังไม่ค่อยแรงเท่าไหร่เลยแดดตอนเช้าเช้า แล้วมันอบอบยังไงก็ไม่รู้ โอ้ แล้ว มันแบบตุงๆเหมือนหลังเต่าเลยอะ ต่อไปก็คันวิแซกต่อนะคะ ก็ให้มาดูบรรยากาศยามเช้าๆนะคะทุกคน ก็โอเคค่ะสำหรับคลิปนี้ก็ขอลาไปก่อน อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ นะคะ เป็นกำลังใจให้น้องมิ่งดับซิ่งด้วยนะคะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ